เอาละครับสวัสดีลบทุกท่านนะครับกับผมนายสากเสิร์ชนะครับ สวัสดีเราอยู่กับ Snoop Dogg เอ้ย ไม่ใช่ Mesmer <laughs> โอเค Mesmer ก็น่าจะเป็นคลาสสุดท้ายนะสำหรับซีรีส์8คลาสทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคว่า Mesmer มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับ ก็ผมจะบอกก่อนว่า ตัวผมเนี่ยเล่น Mesmer ไม่เก่งนะ คือบอกก่อนเลยว่าผมเล่น Mesmer ไม่เก่ง แต่พอบอกพื้นฐานได้ว่า Mesmer มันเป็นยังไงนะเพราะผมก็เจอมาบ่อยพอสมควรละ โอเคครับมาดูกัน อาวุธหลักๆของ Mesmer เขาจะเป็น Greatsword นั่นเองครับ แล้วก็มี staff อีกอันหนึ่งนะ Greatsword เนี่ยนับเป็นอาวุธที่เรียกว่า ผมชื่นชอบมากๆเลยเพราะว่ามันยิงเลเซอร์ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือ สมมุติเนี่ยเวลาเรา ยิงนอกระยะเนี่ยศัตรูก็จะเห็นว่าเรายิงใส่นะครับ ถึง damage จะไม่โดนก็เถอะ เนี่ย damage จะไม่เริ่มมาโดนตรงนี้ครับ และอีกเรื่องหนึ่ง จะเห็นได้ว่า damage เนี่ยมัน stack ขึ้นเรื่อยๆ คือไม่ใช่การที่เราโจมตีซ้ำใส่ damage เดิมๆเนี่ยมันจะ damage เพิ่มขึ้นนะ ไม่ใช่นะครับ คือมันแค่เป็นตัวเลขแสดง damage ภาพรวมเฉยๆว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่ ไม่ได้หมายความว่าเราตีตัวนั้นปุ๊บโอ้โห damage ขึ้น 6,000 7,000 8,000 ไม่ใช่ โอเคนะ skill แรกครับ ยิ่งตีไกลเท่าไหร่ ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น แล้วตีทั้งหมด 3 ครั้งนั่นเองครับ ใกล้เคียงกับ Ranger แต่ว่า Ranger นั้นจะแรงกว่านะครับ เพราะว่า Ranger นัดเดียวก็ล่อไปพันแล้ว อันนี้พี่แกก็นะ ต้องตีทั้งหมด 3 ครั้ง โอเค ท่า 2 ครับ เป็นการเฟี้ยงดาบไปด้านหน้านั่นเองครับ แล้วจะเด้งทั้งหมด 3 ครั้ง แล้วจะได้ไม้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็สร้างร่างปลอมมาด้วย ท่า 3 ครับ เป็นการปักดาบใส่ศัตรู แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเสีย boon ไปด้วย 1 boon นั่นเองนะครับ ท่า 4 เป็นการ เรียกตัวสวิงดาบออกมาครับ แต่ว่าสวิงดาบตรงนี้ผมจะบอกก่อนว่าตรงนี้เป็น Phantasm ตรงนี้คือร่างโคลน Phantasm กับโคลนต่างกันยังไงครับ โคลนเนี่ยคือร่างเสมือนของเรา damage ของร่างโคลนจะน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Phantasm เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่สลายไปเมื่อกี้ครับ ตัวใสๆ จะเป็นร่างที่มี damage แรง แต่ว่าจะแยกได้ว่าเป็นตัวไหนตัวจริงไหนตัวปลอมนั่นเองครับ Phantasm ส่วนใหญ่ก็จะมีเลือดที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าโคลนนะ ส่วนตัวที่ผมรู้สึก อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันยังไง โอเค ท่า 5 ครับก็เป็นการปัดศัตรูไปด้านหน้าครับ ปัดออกไปนั่นเองนะเวลาโดนเข้าประชิด นะครับ โอเค ต่อมาครับ staff นั่นเองนะครับ การโจมตีปกติของ staff นั้นจะสร้าง condition ให้กับศัตรูนะ ถ้าเกิดไอ้ลูกบอลเนี่ยเด้งกลับมาหาเราเราจะได้ buff นะครับ ปรับสังเกตว่าผมจะได้ buff อาจจะเป็น fury ไม่ก็เป็นไม้นั่นเองครับ ท่า 2 ครับเป็นการ leap กลับไปด้านหลังนะ แล้วก็สร้างร่างปลอมร่างโคลนมา 1 ร่าง แล้วก็โจมตีปกติใส่ศัตรู สังเกตได้ว่ามันจะโจมตีด้วย condition เหมือนกัน ท่า3ครับจะเป็นการปล่อย ร่าง Pantalism ขึ้นมานะครับ ยิ่งศัตรูเนี่ยมี condition เยอะเท่าไหร่ในตัวนะไอตัว Pantalism ตัวเนี้ยจะตีแรงขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ท่า4เป็นการสร้างเหมือน Chaos Shield ขึ้นมารอบตัวนะครับ ถ้าเกิดโจมไอศัตรูเนี่ยโจมตีใส่เรานะครับ หรือไม่ใช่ดิต้องบอก stuck เลยว่ะ มันจะมีสถานะหนึ่งสถานะ stuck ครับ stuck เนี่ย มันจะทำงานเหมือนแบบว่ามันเป็นการขัดขวางเราแบบจังหวะที่เราไล่ skill หรือเดินไปเดินมาครับเขาเรียก stuck นะผมอธิบายไม่ค่อย เคลียร์เท่าไหร่เรื่อง stuck เหมือนกันเพราะผมไม่ค่อยรู้จริงเรื่องนี้เท่าไหร่ เอาเป็นว่ามันเหมือนเป็นสถานะผิดปกติที่ไปขัดขวางเราครับ อันนั้นคือ stuck หมดเลยโอเคนะ ส่วนท่า5ก็เป็นการสร้าง Chaos Storm ขึ้นมานะครับ ไอ้ท่านี้จะเป็นการสุ่มcondition ใส่ศัตรูนะ แล้วก็สุ่ม buff ให้กับตัวเรานะครับ ไว้ก่อกวนค่อนข้างจะดีเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ ผมจัดการไอ้นี่กัน ต่อมาครับ skill ทีเด็ดของมันก็คือตั้งแต่ F1 F4 นั่นเองครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์สมควร สังเกตได้ว่า damage ก็ไม่ได้จะ แรงอะไรขนาดนั้นนะสำหรับการโจมตีปกติ แต่ค่อนข้างจะ poke ดีอ่ะมัน poke ดีพอสมควรนะครับ โอเค มาดูกัน ถ้า F1 นะครับ จะเป็นการทำ damage ศัตรูต่อ Illusion นั่นเองนะ คือยิ่ง Illusion เยอะเนี่ย ยิ่งทำ damage แรง เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ปุ๊บ เห็นใช่ไหมว่า damage แรงมากเลย ปั๊บปั๊บตายแล้ว ง่ายมากเลยจริงๆ ส่วนท่า2ครับจะเป็นการสร้าง Confuse กับศัตรูครับ Confuse คืออะไร Confuse คือเมื่อศัตรูเนี่ย ใช้ skill หรืออะไรก็ตาม ที่เป็นการฟันปกติก็ได้ เป็นการกด skill ทั้งหมดเนี่ยครับ จะโดน damage นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ประมาณนี้ครับ นี่คือ Confuse นะครับ Confuse เนี่ย โดยปกติมันจะไม่มี damage ตอนที่ไม่ได้ทำอะไร แต่ปัจจุบันถูกแก้แล้วให้มี damage ด้วยนะ ก็ต้องระวังให้มากขึ้นนะครับ skill 3จะเป็นการ ปกติจะเป็น dash ศัตรูนะ แต่ผมใส่ trait ไว้ค่อนข้างจะ กวนตีนสมควรนะครับ ก็จะได้ทั้ง Confuse เหมือนกัน แล้วก็ก่อแหกเหมือนกันนะครับ เห็นใช่ไหมว่าศัตรูก่อแหกถึงเมื่อกี้ 24 stack เลยเยอะมากนะ ถือว่าแบบโดนอีก skill หนึ่งก็ตายแล้ว ส่วนท่า 5 ครับ จะเป็นการ เหมือนมอบโล่ให้กับเรา เราสามารถบล็อกการโจมตี ไม่ใช่บล็อกดิ ต้องบอกว่าหลบหลีกการโจมตีในขณะนั้นอะ ได้ประมาณ 2 3 ถึง 4 วินาทีเลย คือนานมากๆ จริงๆ แล้วลองดูกัน มันจะมีคริสตัลขึ้นมารอบตัวครับ จะเห็นได้ว่า จะมีคริสตัลขึ้นมารอบตัวผมเห็นใช่ไหม ไอตอนนี้แหละครับ คือเราจะไม่ถูกโจมตีเลยนะ ถ้าผมใส่ trait ไว้ด้วยรู้สึกจะเป็นreflect missile นะครับคือเป็นการสะท้อน missile ด้วย Ranger รัว skill มานี่เป็นเรื่องเลย คือตายเองง่ายๆครับ โอเคประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับ Mesmer ครับ Mesmer เนี่ยผมจะบอกก่อนว่าร่างปลอม Mesmer เนี่ย มันไม่ใช่แยกไม่ออกนะ คือร่างปลอม Mesmer ครับวิธีจับตัวก็คือ โดยปกติ Mesmer ครับ มันจะไม่เดินซ้ายเดินขวา มันจะยืนอยู่กับที่อย่างเดียวนะ คือมันจะยืนอยู่กับที่สังเกตได้ว่าร่างปลอม Mesmer เนี่ย สังเกตนะครับว่ามันจะยืนอยู่กับที่มันจะไม่เดินไปไหน Pantalism ก็เหมือนกันนะครับมันจะใช้ปกติ Pantalism เนี่ยยังไงก็แยกออกแล้วเนาะ ว่ามันเป็นยังไงถูกปะ แต่ว่าตัวเนี้ยที่มีปัญหาก็คือตัวโคลนนะครับที่เราจะแยกความไม่ค่อยออก อันนี้ก็น่าแยกกันออกแล้วเนาะโดยปกติร่างโคลนนะครับ มันจะมีสองลักษณะการเดินเท่านั้นก็คือเดินมาหาศัตรู กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือยืนเฉยๆนะเห็นไหมมันจะยืนเฉยๆไม่ไปไหนหรอก ถ้าเกิดในอีกแง่หนึ่งครับถ้าเกิดว่าไอ้ตรงล่างตรงนี้ครับมันเดินออกไปไกลๆคือมันเดินออกนอกระยะร่างโคลนผมจะวิ่งตามนะครับ ถ้าเกิดนอกระยะก็จะไม่เห็น เห็นใช่ไหมครับว่าร่างโคลนผม3ตัวแล้วมันก็จะยืนอยู่กับที่ไม่ไปไหนซึ่งตัวจริงบางครั้งเราเดินซ้ายเดินขวาเงี้ยเขาก็จับได้ถูกต้องไปปะ แต่ถ้าเกิดผมสมมุติผมใช้ skill F1 หรือ F4 เนี่ย ร่างโคลนก็จะเดินไปหา เห็นใช่ไหมครับมันจะเดินตรงๆไปชนศัตรูเลยซึ่งโดยปกติแล้วคนเขาไม่ทำกันอยู่แล้วนะ โอเคนะ ประมาณนี้ครับสำหรับ Mesmer นะครับก็ผมจะบอกก่อนถ้าเกิดคุณเล่น Mesmer เพื่อจะสร้างความ ปวดหัวกับศัตรูคุณอาจจะมาถูกทางแล้วก็จริงแต่ว่าผมจะบอกก่อนผู้เล่น profes หลายๆคนจับทางได้หมดนะครับฉะนั้นความสามารถในการเล่น Mesmer ของคุณไม่ได้อยู่กับการที่คุณใช้ร่างปลอมเพื่อปวดหัว แต่คือการใช้ร่างปลอมให้เป็นประโยชน์โดยการใช้ F1 หรือ F4 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเสียงจากปักกินะครับเป็นคนที่เล่น Mesmer ค่อนข้างจะ มีฝีมือที่สุดแล้วในกิลด์ผมนะครับเขาบอกว่า Mesmer เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องจับทางศัตรูตลอดเวลานะครับซึ่งผมก็รู้สึกงั้นเหมือนกันนะเพราะตัว Mesmer เนี่ยโดยพื้นฐานครับมี base armor ที่ต่ำมากๆครับ สตาร์ทอยู่ที่ 1,800 เท่านั้นเองนะ ประมาณนี้ครับผมใส่ trait ไปนิดนึงก็ขึ้นเป็น 1,900 นะประมาณนี้นะ ก็ พูดง่ายๆก็คือ Mesmer เนี่ยอาจจะไม่เลือดเนี่ยอาจจะไม่น้อยที่สุดแต่ว่าด้วย armor ที่น้อยมากๆเนี่ยทำให้เขาโดน damage เยอะมากๆแล้วประกอบกับเลือดที่มีอยู่ติดนึงกับ skill หนี ที่พอมีเฉยๆอ่ะแค่พอมีนะคือมันไม่ได้หนีเวอร์เหมือนทิปแล้วก็ skill heal ที่มีอยู่แค่ skill เดียวนะครับ อาจจะมีการปรับ trait นิดนึงเพื่อให้ skill heal เยอะก็จริงแต่ว่า skill heal เขาค่อนข้างที่จะใช้งาน ยากสมควร นะ อันนี้คือต้องรอ illusion ครบ3ตัวก่อนถึงจะ heal แล้วแรงนั่นเองครับ เรามาดูกันที่ Elite ดีกว่านะ Elite ที่พวกผมแบนไม่ให้เล่นกันเลยนะครับ ก็คือเสกให้ศัตรูเป็นโมอานั่นเองที่ผมบ่นในคลิป ทีมนั่นเอง ครับประมาณนี้ สังเกตได้ว่าหลังจากศัตรูเป็นโมอาเนี่ย ศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยนะในเวลาประมาณสัก10 วินาที คือ skill นี้ผมบอกก่อนเป็น skill ที่โกงมากๆพอสมควร ผมจะแบน skill นี้ตลอดเวลาเล่น PVP นะครับ เพราะมันเหี้ยจบไหม คือมันดูไม่ลูกผู้ชายนะครับ เวลาเราต่อยกันหนึ่งหนึ่งเนี่ยคุณต้องต่อยกันด้วยศักดิ์ศรีคุณไม่ได้ต่อยกันด้วยกำลังถูกปะ ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่เล่น Mesmer ก็ ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะสำหรับ Mesmer เนื่องจากผมไม่ใช่คลาสที่เป็นคลาสเล่นหลักนะคือผมพยายามปั้นมาเล่นเล่นจริงๆจังแต่ผมรับไม่ได้จริงๆกับ character แบบผู้ใหญ่บ้านที่ผม เนรมิตมันขึ้นมานะ <laughs> ช่างมันเถอะเรื่องนั้นเอาเป็นว่าครับ Mesmer ก็ถ้าเกิดใครใจรักจริงๆนะสำหรับคลาสที่เล่นยากๆอีกคลาสหนึ่งก็ Mesmer อาจจะเป็นคลาสที่คุณชอบเหมือนกันนะครับถ้าจัดว่าเอเลกับ Mesmer ไหนเล่นยากกันผมยกให้ Mesmer นะเพราะว่า Mesmer นั้น skill heal นี่ไม่ค่อยดีแล้วก็ต้องใช้ทักษะในการอ่านศัตรูค่อนข้างจะสูงมากๆรวมไปถึงฝีมือตัวคุณด้วยก็ต้องเยอะเหมือนกันนะครับ ก็กับผมนายศักดิ์เสริญของเดิมครับก็ต้องขอตัวไปแค่นี้ก่อนนะ พบกันใหม่ก็น่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องซิวารีหรือซิวาไล ที่ผมติดค้างมาข้ามปีแล้ว ผมจะพยายามกลับมาทำมันให้ได้โอเคนะผมสัญญาผมจะพยายามกลับมาทำให้ได้นะ โอเคครับก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้านล่างติดตามข่าวสารพวกเราแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับถ้าเกิดมีปัญหาการเล่นคลาสไหนนะหรือปัญหาส่วนตัวปัญหาจุกจิก Noob Question ต่างๆผมตอบได้หมดนะครับผมพร้อมจะตอบทุกคำถามของคุณ ทุกเมื่อที่ผมอยู่หน้าคอมโอเคนะ โอเคครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับ สวัสดีครับ